ทุกคนทนความเบื่อได้นานแค่ไหนคะ แบบแค่ไม่มีอะไรทำนาทีเดียวเราก็ต้องหยิบมือถือมาเปิดนั่นเปิดนี่ดูแล้วอะคือแทบจะไม่มีเวลาได้เบื่อเลย แต่รู้ไหมว่าช่วงเวลาที่เราเบื่อเนี่ยมันเป็นช่วงที่สมองเราทำงานได้พีคที่สุดเลยค่ะ เวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย สมองมันไม่ได้หยุดทำงานนะ แต่มันจะเข้าสู่โหมดหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า default mode network หรือพูดง่ายๆก็คือโหมด autopilot ของสมองนั่นเอง ในช่วงนี้สมองของเราจะเริ่มขุดเอาความทรงจำเก่าๆ เรื่องที่เคยเจอ หรือข้อมูลที่เราเคยรับรู้ไว้ มาผสมเข้ากับเรื่องใหม่ นี่แหละค่ะ จังหวะที่ไอเดียดีๆ จะชอบโผล่มาแบบไม่รู้ตัว อย่างตอนแปรงฟันอยู่ในห้องน้ำหรือตอนกำลังนั่งรถมองวิวข้างทางเพลินๆ แล้วจู่ๆก็จะนึกอะไรดีๆออกมาได้ซะอย่างนั้น นั่นก็เพราะสมอง autopilot ของเรากำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งอยู่เลยล่ะค่ะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลแลงคาเชียร์ในประเทศอังกฤษที่ให้คนทดลองทำงานที่มันน่าเบื่อมากๆ อย่างการคัดรายชื่อจากสมุดโทรศัพท์ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนช่วยกันคิดว่าจะเอาแก้วโฟมไปใช้ทำอะไรได้บ้าง คนที่เพิ่งเบื่อมาก่อนหน้านี้ สามารถคิดไอเดียเกี่ยวกับแก้วโฟมได้เยอะกว่า และแปลกกว่าคนที่ไม่ได้เบื่อมาก่อน เพราะเวลาสมองเบื่อ มันจะเริ่มหนีจากความจำเจ ด้วยการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมานั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยได้ไอเดียดีๆ ตอนที่กำลังเบื่อบ้างไหม